ครับผมสวัสดีครับแฟนคลับแฟนเพจ FC สุขุสุคน วันนี้ผมก็มาพามา แฟนเพจแฟนคลับมาส่องเมืองควายเนาะครับเนาะควายอยู่บ้านๆครับผม เป็นควายแม่ลูกเนาะครับเนาะวันนี้ก็วันที่21เดือนตุลาคมพ.ศ. 2563ครับผม มีควายแม่ลูกมาแนะนำแฟนเพจแฟนคลับเนาะครับนี่ครับ ควายแม่ลูก ควายแม่ลูกลูกตัวผู้เนาะครับเนาะลูกเพิ่นอ่องคองามดีงามงามครับผม มีอ่องคอสามอ่องเนาะครับเนาะตัวน้อยๆนั่น คอสั่นคอปลาเข็งครับผม เบิ่งเอาเลยครับอ่องคอเพิ่นสามอ่องเลยเนาะครับเนาะ วาย ในการนี้หรอกครับผม แฟนเพจแฟนคลับสนใจอยากได้ก็จังทักมาโทรมาเนาะครับเนาะ ควายแม่ลูก ลูกตัวผู้ครับผม สายพันธุ์มายอดเยี่ยมครับผม แม่เพิ่นก็มีอ่องคอดีเนาะครับเนาะอ่องคอสามสั้นนะครับผม เป็นงัวสาว ลูกตัวที่ สองนะครับนี่ ครับลูกเพิ่น เพิ่งได้3-4 มื้อนี่เนาะครับเนาะ พี่อันตันนะครับผมเบิ้งคอรถครับผมลูกเพิ่น มีควายมาแนะนำให้แฟนเพจแฟนคลับสำหรับ แฟนเพจแฟนคลับมองหาควายเนาะครับเนาะ สำหรับแฟนเพจแฟนคลับมองหาควายอยู่กับได้เลยครับผมนี่ แม่นี่มีอ่องคอสามอ่องนะครับเด้อ ความสูงของเพิ่นสิ แต่140แล้วครับผม นี่นะครับแม่ลูกคมนี่ ความสูงสิอยู่ประมาณนี้เนาะครับเนาะแต่140ครับผม ถ้าแฟนเพจแฟนคลับอยากได้ก็จังทักมาโทรมาหรือถามรายละเอียดอีกเทียหนึ่งเนาะครับเนาะ แม่ลูกคมนี่เปิดไว้ 150,000 บาทนะครับเนาะ ถ้าแฟนเพจแฟนคลับอยากได้ก็จังทักมาโทรมา เพราะว่า แฟนเพจแฟนคลับว่าโอ้คือแพงแท้ก็ต่อลงนะครับเด้อ ว่าราคานี่คือสิเปิดถึงแท้ก็ต่อขึ้นเนาะครับ แฟนเพจแฟนคลับก็จังทักมาโทรมาเนาะครับเนาะ คนถ่ายคลิปก็คาดว่าคือสิบ่มีคนต่อขึ้นหรอกเนาะครับเนาะเพิ่นมานก็สิต่อลงเนาะครับเนาะ ถ้าคนต่อขึ้นอยู่ครับบ่มีคนต่อขึ้นจักเทื่อเนาะครับเนาะพูดนะครับลูกเพิ่นเป็นตาเอาครับผม แข้งขาคอเข้าเพิ่น ต้นโตเพิ่นเป็นเหลี่ยมดีครับผม กลมดิก สิพามาเบิ่งแม่สาวอีกบานครับ แม่สาวแม่นี่เนาะครับอยู่ในคอก เพิ่นนะครับเพิ่น บักเอิกบักพร้าวเพิ่น เอิกบักพร้าวสีชมพูแนวนี้แฟนเพจแฟนครับก็คือสิพ่อหูอยู่เนาะครับ สายพันธุ์มาดีแน่นอนครับผมนาโนก กระบาลเพิ่นโหนกดีครับผมโหนกนู้นดีเนาะครับเนาะพุ่นนะครับต้นโตเพิ่น ความสูงของเพิ่นสิอยู่ เป็นควายเชื่องดีนะครับเด้อ ควายเชื่องดีแน่อยู่ครับผม ควายเพิ่งได้ปีน้อยๆเนาะครับเนาะ สายพันธุ์มาดีครับผม ทุกตัวเนาะครับเนาะควายอยู่นี่ ควายอยู่กับคอกของฮั้วเฉ่าเย่าเองนะครับผม แฟนเพจแฟนครับอยากได้ก็จังทักมาโทรมาเนาะครับ แม่นี่ เปิดไว้120,000นะครับเด้อ สำหรับแม่นี่เนาะครับแม่สาวแม่นี่120,000สำหรับแฟนเพจแฟนครับมองหาควายอยู่เนาะครับควายสาว สาวก็จริงครับแต่ว่าใหญ่สูงครับแม่นี่ <coughs> อ่องคอเพิ่นบ่ต้องห่วงครับผม พุ่นนะครับ แข้งขาคอเขาเพิ่นก็ใหญ่เป็นใหญ่ครับควายสาวแม่นี่ คนถ่ายคลิปมักอยู่ครับผมถอยไปดู สาวสำน้อยถอยไปจังหน่อย สิพาเขาไปเบิ่งเนี่ยโอ้ย เล่นตัวเถอะเด้นี่120,000เนาะครับเนาะรายละเอียดก็จัง แฟนเพจแฟนคลับสนใจก็จังทักมาโทรมาเด้อครับเด้อ นี่ครับแม่นี่เนาะครับเนาะ120,000มาเบิ่งสาวน้อยแม่นี่ครับผม สาวน้อยแม่นี่ก็ บ่ธรรมดาเนาะครับสาวน้อยแม่นี่ สายพันธุ์มาดียอดเยี่ยมครับผมแม่นี่ก็ได้
ปานวาด นี่มัน
แฟนเพจแฟนคลับจะฮู้ว่าสายพันธุ์มาจากไหนจังไหนจังทักมาโทรมา ถามผมนะเบิ่งนะครับเด้อว่าสายพันธุ์มาจากไหนเนี่ย อ่องคอเพิ่นคืองามแท้ ตาแต้มแจ่มจ้ำดีแท้ กระบาลเพิ่นคือโหนกนู้นดีแท้เนาะครับเนาะหัวเพิ่นคือโหนกนู้นดีแท้ ก็จังโทรมาถามเนาะครับเนาะ สำหรับแม่นี่ก็บ่ต้องห่วงครับผม ความสวยงาม แข้งขาคอเขาความสูงกับประมาณ145ครับผม แม่นี่ก็ได้ อ่องคอมี3อ่องครับผม ที่อยู่มือกับพวกคนรวยๆแน่นอนครับเนาะ แม่นี่บ่ต่ำกว่า500,000 600,000ครับเนี่ย แต่ว่าอยู่กับฮั้วเฉ่าเย่าบ่ถึงนะครับเด้อบ่ถึง500,000 600,000ครับผม ถ้าแฟนเพจแฟนคลับอยากได้ ไปไว้อยู่คอกก็จังทักมาโทรมาหาผมครับผม สำหรับสาวน้อยแม่นี่เนาะครับเนาะ ก็นี่ราคาก็บ่หลายครับผม 100,000 บาทเนาะครับแม่สาวน้อยแม่นี่ครับผม ถ้าแฟนเพจแฟนครับอยากได้ แต่ละตัวแต่ละตัวก็จังทักมาโทรมาครับ คันอยากให้ผมทายเบิ่งทายให้ทำให้เบิ่งละเอียดกว่านี้จักหน่อยแหน่ เพราะว่าอยากรู้สายพันธุ์ ว่ามาไปจังไดมาจังไดแหน่มีใบมีหยังบ่จังซี่เนาะครับเนาะก็ โทรมาหาผมได้ถามรายละเอียดได้อีกเทื่อนึงนะครับเด้อ ตอนนี้ผมก็เร่งรีบอยู่เนาะครับเนาะ อยากถ่ายทำให้แฟนเพจแฟนคลับเบิ่งนะครับผม ที่สำคัญเนาะครับเนาะเพราะว่ามีควาย งามๆเขามาคอกครับผมนี่นะครับแม่หนึ่ง แม่นี่ก็บ่ธรรมดาครับผมความสูงก็สิอยู่ประมาณ140บวกขึ้นไปพุ่นนะครับถึง45พุ่นเนาะครับเนาะแม่นี่ก็ได้ พุ่นนะครับเราหางเพิ่น หางเป๋ใหญ่ ลามพร้อมเนาะครับเนาะหางเพิ่นหัวหางยาว ถึงสองแม่เนาะครับเนาะหัวหางยาวดีทุกตัว สายพันธุ์มาดีแน่นอนครับผม ถ้าแฟนเพจแฟนครับอยากได้มองหาควายอยากได้ควายเนาะครับไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ แม่นี่ก็ เปิดไว้ก็ที่ ประมาณ280,000แหละครับผม 280,000เนาะครับเนาะแม่นี่ ฟันยังออกบ่ทันเบิดเด้อครับเด้อยังอีกเล่มหนึ่งอยู่ครับควายแม่นี่ บ่โดนก็ได้สมครับนี่ เป็นควายท้องว่างเนาะครับ แม่นี่ก็ได้ ควายท้องว่างยังบ่ทันผสมเนาะครับเนาะ เป็นโอกาสดีแฟนเพจแฟนคลับที่อยู่ ทั้งไกลทั้งไกลเนาะครับเนาะที่มักควาย สายพันธุ์นั่นสายพันธุ์นี่ก็จังโทรมาถามเบิ่งครับผมมีใบให้ทุกตัวนะครับเด้อ คือเปิดราคาสูงแท้บ่สูงครับผม มาสูงกับแม่นมาต่ำกับแม่นเนาะครับเนาะราคา มีใบให้บ่เนาะก็จังโทรมาทักมาครับผมมีใบให้แน่นอนครับผม พุ่นนะครับต้นโตเพิ่น เป็นโอกาสดีสำหรับแฟนเพจแฟนคลับที่ มองหาควายอยากได้เป็นแม่บอกแม่พันธุ์เนาะครับเนาะ ราคานี่ก็ต่อรองได้ทุกตัวนะครับเด้อรายละเอียดทุกสิ่งทุกอย่าง ผมถ่ายทำให้เบิ้งไม้ได้ครับผมเบิ้งหางแม่นี่ก่อนครับผมหางลามเป็นลามครับผมคุณนะครับแม่นี่บ่โดนกับข้อแล้วครับ ประกันท้องเนาะครับแม่นี่ให้ว่าสิยกไปทั้งแม่ทั้งลูกเลยก็ได้ครับผม สามตัวเนาะครับเนาะแม่ลูกคมนี่ ยกไปทั้งสามเลยก็ได้ครับผมหรือสิแยกก็ได้เนาะครับเนาะ ว่าอยากแยกไปเด้อสั่นเนาะครับเนาะก็ได้การเลยครับผมเชื่องทุกตัวครับควายเพิ่น ว่าล่ะควายอยู่คอกผมเนาะครับเนาะเชื่องทุกตัว เป็นโอกาสดีสำหรับแฟนเพจแฟนคลับนะครับเนาะ หาควาย ที่มีจุดเด่นๆครบทุกจุดนะครับเนาะ ตาแต้มแจ่มจ้ำใส่อ่องคอสามอ่อง นี่นะครับแม่นี่นะครับผมประกวดได้เลยเนาะครับเนาะบ่อายตัวได้ครับนี่ เข้าสนามได้รับประกันได้ครับบ่ที่หนึ่งกับที่สองนี่ หาอ่องคองามๆอย่างสี่ก็หายากเนาะครับเนาะ รับประกันได้ครับผมว่าหายากแน่นอน 100% เพราะว่าฮั้วเฉาเย่าก็ไปถ่ายทำคลิปมาหลายหม่องหลายบอนคือกันนะครับ ก็บ่เคยเห็นสมบูรณ์แบบแบบนี้จัก หม่องจักบอนเนาะครับเนาะ อันนี้ครบสูตรเลยครับครบสูตรควายงามเลยคุณนะครับหางเพิ่นลามเป็นลาม แต่ละตนแต่ละตัวครับผมเบิ่งเลยครับ เป็นตะเบิง งามอีกต่างหากเนาะครับเนาะ ครบเครื่องเรื่องควายงามอีกต่างหาก ตาเต็มจ้ำจ้ำไตอ่องคอสามอ่องครบสูตรเลยครับเนี่ย เด่นอีกต่างหากเนาะครับเนาะ อ่องคอเพิ่น แมงกะเบี้ยจับใต้ตาจับหม่องใดก็จับเบิดสุหม่องสุบอนครับผม อ่องคอว่าสามอ่องก็เห็นเด่นชัดดีพร้อมเนาะครับเนาะแข้งขาคอเข้านี่บ่ต้องห่วงครับผม แข้งขาคอเข้าใหญ่เป็นใหญ่ ที่ว่าสายพอพันธุ์ดังๆสิมา ฟาร์มนั่นฟาร์มนี่ทับใบเนาะครับเนาะอยู่กับคอกผมนี่กับว่าแตกต่างครับผมทับใบเบิดสุหม่องสุบอนเนาะครับเนาะที่ว่าพอพันธุ์ดังๆก็ได้ เอาครับผมคลิปนี้ผมก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะ ถ้าแฟนเพจแฟนคลับสนใจอยากได้ก็ทักมาโทรมาครับผม นี่นะครับแม่นี่ก็ตาแต้มแจ่มจ้ำดีครับผม อ่องคอก็แตกออกเป็นสามอ่องคือกันเนาะครับแม่นี่ก็ได้ แต่ว่าบ่เด่นชัดคือแม่นั่นเนาะครับเนาะแต่ว่าก็เห็น ชัดเจนดีอยู่ครับผม ถ้าแฟนเพจแฟนคลับอยากได้ก็จังทักมาโทรมาครับ คลิปนี้ผมก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะ กับควาย คอกนี้แหละครับผม นี่นะครับอีกแม่นึงแม่ลูกเนาะครับนี่แม่ลูกของนี่เปิดไว้150,000ครับผม เบิ้งความใหญ่ความหนา เบิ้งเอาเลยครับผม สำหรับแฟนเพจแฟนคลับมองหาควายงามเนาะครับเนาะได้การเลยครับผม บ่ผิดหวังครับ แถมส่งให้ถึงหมองพร้อมครับฮั้วเฉาเย่ารับส่งให้เองเนาะครับเนาะ คลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้แหละครับผม ขอบคุณหลายๆครับผมที่ติดตามผมแฟนเพจแฟนคลับ FC คลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้แหละครับผมสวัสดีครับ